กระจงแดงว้าวนะคะผมนะในเกมอะไรนะ Bee Swarm Simulator เราจะกลางควันทำไมเนี่ยโทษทีครับเจ้านายแฮ่ๆแป๊บนึงนะ โอเคช่างมันเถอะ วันนี้นะคะผมนะเราจะมาเป็น Beekeeper นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคนะครับกับการเป็น noob to pro นะครับผมนะทางไงไปดูกันเลย ไป โอเคนะครับผมนะ ขั้นแรกเลยและแรกที่สุดนะครับ ถ้าคุณเริ่มเกมมาเนี่ย คุณอาจจะงงๆนะคะผมนะ ให้ไปกดที่ tutorial นะครับแบบ ตอนนี้ แล้วไปดูที่ help ตรงนี้นะครับ จะมี tutorial ให้คุณ read ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ นั่นแหละครับ นะ จากนั้นคุณก็ต้องไปเก็บ pollen นะครับ ใน field ที่ใกล้ที่สุด ผมขอแนะนำเป็น sunflower หรือไม่ sunflower field นะครับผมนะ เพราะหนึ่งหรือไม่ก็ clover นะคะ เพราะหนึ่งเพราะว่ามันแทบไม่มีม็อบศัตรูเลยนะคะผมนะ ถ้า mushroom เนี่ยคุณควรจะมีผึ้งที่ดีกว่านี้นิดหน่อยหรือจะเอาเลยก็ได้แหละครับ เมื่อคุณได้ decent honey ที่พอสมควร pollen เนี่ยที่พอสมควรแล้วคุณต้อง convert ที่เป็น honey หรือกดปุ่ม make honey นะคะผึ้งของคุณนะครับ ก็จะไปเก็บ ที่กระเป๋าของคุณตรงนี้นะคะผมนะและจากนั้นก็จะไปที่ไฮตรงนี้เลย โอเค เทคนิคที่หนึ่งมา เราเริ่มสู่เทคนิคกันละสอนวิธีเล่นไป เทคนิคที่หนึ่ง พยายาม เอาอะไรก่อนนะ พยายามเอา พยายามเอากระเป๋าก่อนนะครับนะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยมันจะแบบทำให้เราเยอะขึ้นไง หรือไม่ก็นะคะผมนะถ้าใครอยากเก็บเร็วๆก็เอา พวกที่เก็บไปเลยนะคะผมนะเป็น rake ไปเลย และนะครับถ้าใครแบบว่าได้ผึ้งพอสมควรเนี่ยได้ห้าตัวแล้วนะครับผมนะผมขอแนะนำ แนะนำนะคะผมนะใน noob shop นะคะผมนะ ก็จะมีเอาให้เอา belt pocket helmet แล้วก็ basic boot นะครับผมนะเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นที่ดูดีที่สุดแล้วครับผมนะ โอเคนะครับ ผมนะและเมื่อคุณกำลังจะไปสู้กับม็อบนะครับผมนะ ให้ไป ให้พยายามแบบว่าหลีกเลี่ยงนะครับผมนะ แล้วก็ dodge การโจมตีให้มันมากที่สุดนะครับ ให้ให้เพื่อให้แล้วก็ให้เพื่อนคุณจัดการนะให้ดูเลย มันนี่ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เนี่ยพยายามพยายาม dodge เข้าไว้นะครับผมนะ แต่ว่าเอาจริงๆมันเกือบจะ one shot คุณได้นะคะผมนะผมใส่อุปกรณ์ไงมันก็เลยแบบ เออกระจอกทำอะไรผมแทบไม่ได้นี่ ใช่ครับผมนะเมื่อคุณ สามารถเก็บอุปกรณ์เริ่มต้นนั่นก็คือ rake แล้วก็จาได้แล้ว ให้คุณนะคะผมนะไปตรงนี้ มันก็คือ Basic Egg Shop นั่นเอง เย่เย่เย่เพราะว่ามันจะมีอันนึงตอนเริ่มเกมนะคะผมนะ ให้คุณเนี่ยซื้อแล้วจากนั้นก็ไปวางบนไฮของคุณเลยนะคะผมนะ อันนี้คือเบดนเกมนะคะผมนะ และถ้าคุณเบื่อแล้วแล้วก็คุณก็สามารถแปลงผึ้งตัวแรกของคุณนะคะให้กลายเป็นตัวที่เทพขึ้นได้นะคะมี royal jelly ตรงนี้ นะคะผมนะส่วนอีกอันนึงนะคะ ผมนะอยู่ตรงเดี๋ยวมึง นะครับผมนะผมขอ ตรงนี้ อยู่ตรง mushroom ตรงนู้นนะคะผมนะ ถ้าใครจะเอาตรงนี้นะครับ ต้องเก็บ obby นิดนึงนะคะผมนะ เพราะว่าตอนเริ่มเกมคุณยังไม่มีอุปกรณ์ดีๆไง บางคนจะแบบซื้อได้ก่อนพวก pouch จาหรือไม่ก็อุปกรณ์การเก็บก่อนนะคะผมนะเพราะก่อนที่จะมาซื้ออุปกรณ์เสริมนะคะผมนะเลยต้องเก็บ obby นิดนึงนะคะผมนะ แต่ว่าเมื่อคนได้ทั้งหมดห้าตัวแล้วนะคะผมนะ ใช่ครับ และนี่คือผึ้งที่ผมพอจะแนะนำได้นะครับผมว่าดีสำหรับเริ่มต้นเลยมา ผึ้งที่คุณได้นะคะผมนะก็จะเป็น อาจจะเป็นผึ้งแบบว่าบางอาจจะเป็น basic bee นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำมากที่สุดก็คือ Bomber Bee หรือกับ Brave Bee นะคะผมนะ เพราะว่าหนึ่งมันโจมตีได้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมนะโดยเฉพาะ Brave Bee เลย นะครับผมนะถ้าโจมตีแรงเนี่ยดีสุดนะครับผมนะ ส่วน Lexical Bee นะครับผมนะเราควรจะควรจะได้ หนึ่งในพวกนี้ด้วยนะครับผมนะ แล้วคุณก็สามารถเลือกทางได้ด้วยนะครับ จะเป็น Blue หรือ Red Hive ผมเลือกเป็น Blue Hive นะครับผมนะเอาจริงๆผมเป็น White Hive นะ White Hive นะครับผมนะ เพราะว่าผมไม่ได้สนไงว่าเอาไหนมากกว่านะครับผมนะผมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อสองสามวันที่แล้วเอง เพราะว่าการควบคุมจำนวนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ดูสิครับผึ้งสีแดงผมเต็มรังเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้สิบเอ็ด legendary เยอะมากนะครับผมนะ ถ้าคุณเบื่อ honey เดิมๆแล้วแล้วก็มันก็มี quest นะครับผมนะผมขอแนะนำ quest ของ Black Bear นะครับผมนะเพราะหนึ่งมันให้ quest ที่แบบว่า ไม่ยากและง่ายพอสมควรนะครับผมนะ ก็คือจะสามารถนะครับผมนะทำ ก็จะทำให้เรานะครับอาจได้ golden egg มาเลยก็ได้นะคะผมนะ ผมก็เคยได้แล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมกำลังกายกับ Star Jelly กับ Star Jelly อยู่นะครับ ที่ทำเป็น Gifted Bee และส่วน ถ้าคุณนะคะผมนะ ได้ทั้งหมดห้า Cool Bee และพวกผึ้งสีฟ้านะครับ ต้องเป็นพวก Cool Bee หรือไม่ก็ Bumble Bee หรือไม่ก็บางคนนะครับอาจจะโชคดีได้ epic มาเลยก็ได้นะครับ เป็นตัวแบบ เช่น Bumble Bee หรือไม่ก็ Bucko นะครับนะผมขอแนะนำ Bucko เลย คือโจมตีแรงแล้วก็เก็บรังผึ้งได้เยอะ นะหมดแล้วก็จะมี นะครับ blueberry dispenser นะครับผมนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ์ดใหม่ๆนะครับผมนะ สามารถติดตั้งแทนอุปกรณ์เสริมได้นะครับผมนะ นะคะก็จะเป็น Marble หวานนะครับผมนะ Blue Guard Edition Blue Guard แล้วก็ Bucko Guard นะครับผมนะ แล้วจะมี Hive Mask ซึ่งมันราคาอย่างแพงนะครับ ดูดิสิ ดูนี่ครับ ราคาอย่างแพงบลูเบอร์รี่ต้องห้าร้อย นะครับผมนะ และ clay planter ต้องใช้ magic bean เยอะมากนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอจะไม่แนะนำ Red Hive แล้วกันนะคะผมนะเพราะว่า ผู้ชมนะครับต้องเพราะว่ามันนานนิดหนึ่งนะคะผมนะและอาจจะมีคนใจดีนะคะมาปลูก sprout ก็ได้ อ๋อและบอกก่อนนะครับผมนะคุณถ้าคุณเป็นผู้เริ่มเล่นนะครับผมนะเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยขอแนะนำเลยถ้าคุณไม่ค่าเกมเนี่ย ทางเกมเนี่ยเขาแจก sprout มาให้แบบฟรีๆไปเลยหนึ่งอันอย่างเงี้ยสมมตินะให้คุณนะครับ ไปปลูกในที่ที่มันลับๆหน่อยนะคะผมนะเช่นตรงไหนก็ได้อะที่คุณคุณคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปอะเช่น Sunflower Field นะคะผมนะทำไมอะหรอเพราะหนึ่งนะคะผมนะ มันมีคนไปเก็บตรงนั้นน้อยมากเพราะว่าหนึ่งมันมีแบบ pollen นี่ค่อนข้างน้อยนะคะผมนะ แต่ก็ได้กับข้อแต่ก็ถ้าเราทำสำเร็จนะครับเราก็จะได้ Royal Jelly ก็ได้ เพราะว่า Royal Jelly นะคะเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงผึ้งตัวอื่นได้อีกนะคะผมนะ ถ้าคุณ unlock โซนที่ห้าได้แล้ว ให้คุณนะครับผมนะมาเจอกับ quest ที่ นี่เลย Panda Bear ตึ๊ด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 ซึ่ง quest ของ Panda Bear นะคะก็จะเป็นแนวต่อสู้นะคะผมนะก็คือ ก็คือเราจะไปสู้กับคนอื่นนะคะผมนะ ส่วนจุดกลายสำคัญนะครับผมนะก็คือตรงนี้นะครับผมนะได้ blue pollen เยอะสุดส่วนตรงนู้นได้ red pollen เยอะสุดนะคะผมนะคือแบ่งเขตกันอย่างชัดเจนไปเลยนะคะผมนะ ใช่ครับผมนะ เมื่อคุณได้ decent amount คุณก็ทำแบบนี้ซ้ำๆวนๆไปเรื่อยๆนะคะผมนะ แต่มันยังมี challenge อยู่อีกนะคะผมนะมันเป็น challenge เฉพาะของคุณไปเลย นะคะผมนะก็คือ ก็คือเก็บตรงนี้นะคะผมนะมันเรียกว่าอะไรนะ Moon Amulet นะคะผมนะคุณต้องการสิบ Moon Charm นะคะผมนะและ Moon Charm ได้จากไหนได้มาจาก Moon Sprout นะครับถ้ามีคนใจดีมาปลูกให้เพราะว่าตอนเริ่มเกมมันไม่มีคนปลูก sprout ให้ noob แบบง่ายๆหรอกเพราะว่ามันจะ steal loot นะครับผมนะ อีกอย่างนะคะผมนะ คืออันนี้คือสิ่งที่ผมควรแบบบอกว่าให้ระวังเลยนะครับสำหรับ noob ก็คือ loot stealer มันอาจจะ steal ของดีไปก็ได้นะคะผมนะ ปุ๊บเออช่างมันเถอะถ้าคุณสามารถปีนได้ก็ให้ไป generate new moon amulet นะครับผมนะตรงนี้เลยเราจะได้บวก capacity นะครับผมนะคือความจุของกระเป๋านั่นแหละคือลดอัตราการเข้าไปนี่ลงนะครับผมนะเข้าไปที่ hive แล้วก็เติมน้ำผึ้งนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะต่อไป ถ้าคุณนะครับผมนะต่อไปนะคะเป็น mid game นะครับผมนะ เราแนะนำ beginner แบบ แบบว่าเพิ่ง beginner game นะคะผมนะ early game mid game แล้วก็ last game นะคะผมนะ โอเคนะคะผมนะผมเพิ่งเล่นได้แค่ mid กึ่ง mid game เท่านั้นนะคะผมนะ โอเคถ้าคุณได้ mid game นะคะผมนะ คุณนะคะผมนะให้มาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้เลย มาตรงนี้มาเรื่อยๆ แต่คุณนะคะต้องมีสิบผึ้งทั้งหมดสิบตัวก่อนนะคะผมนะ ส่วนเทคนิคการหา honey เดี๋ยวผมจะบอกให้นะคะผมนะ ซึ่งศัตรูตัวต่อไปที่คุณควรจะระวังนะคะผมนะ ก็คือเจ้า Mantis นะโอ้โห Curious Bee ขอไปก่อนเลย โอเคช่างมันเถอะครับ เราไม่เราไม่สนใจ เราไม่สนใจแล้วเราคุณผู้ชมก่อน ก็คือ Vicious Bee นะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Mantis นะครับผมนะ เพราะหนึ่ง Mantis เป็นเหลือที่เลือดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าคุณหนีผึ้งไม่พร้อมเนี่ย ก็อาจจะซีแง่แก่ได้นะครับผมนะมา เห็นไหมเห็นไหมโจมตีแรงมาก ขนาดผมใส่ชุดเนี่ยนะครับผมนะ ก็ยังนี่ได้เลย แต่ผมมีผึ้ง โอ พี นะครับผมนะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยสร้างอะไรมากนะคะผมนะ Demon Bee level เจ็ดแล้ว เย้ โอเค นะครับผมนะ ตรงนี้ก็มี shop เป็นนะคะผมเป็น Magic Bee นะคะผมนะ แต่ Magic Bee จะ grow เป็นแบบ random นะคะผมนะ อาจจะเป็น Epic Legendary ไม่ก็ Rare นะคะผมนะ โอเคนะคะผมนะ ต่อไปเลยนะคะผมนะ อ๋อลืมไปเราลืมแนะนำของในนี่นี่นะ ตอนนี้เกมผมเริ่ม lag แล้ว อันนี้ขอเช็คคอก่อน อย่างร้อนเลย และตรงนี้ครับผมนะ ต้องมี Tree Dispenser ขอแนะนำจอยนะครับผมนะ จอยกรุ๊ปของเขาเลยนะครับผมนะ นี่ใน shop นะครับผมนะ ขอแนะนำไปซื้อ Mega Jug ก่อนเลยนะครับผมนะ Mega Jug Compressor และ Little Barrel นะครับผมขอแนะนำหมดเลยเมื่อคุณได้ Little Barrel แล้วนะครับผมนะ ให้คุณไปซื้อนี่เลยนะครับ Honey Dipper เพราะหนึ่งมันจะดีกว่านะคะผมนะ ก็คือจะโจมตีวงกว้างกว่านะครับผมนะ ส่วน Scissor นะครับผมนะ ไม่ต้องเลย Electromagnet ดีกว่านะครับผมนะ คุณได้ Pot of Heart แล้วนะครับผมนะ ให้ไปที่ parachute เลยนะครับผมนะ ก็คือร่มชูชีพนั่นแหละ มันทำให้คุณแบบว่า fall ช้าลงและเวลากระโดดจากที่สูงนะครับผมนะ เอากระโดดได้ไกลขึ้นมา ตรงนี้นะครับผมนะเมื่อคุณเดินตามเขาวงกตตรงนี้มาเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอาตรงนี้คุณจะเจอกับ sunflower seed นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ต่อไปนะครับผมนะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมนะว่าถ้าคุณนะครับได้ Blue Bee แล้วแต่ว่ามันราคาแพงเกินไปอ่ะ คือ Red Guard กับ Blue Guard นะคะ ราคาอันละห้าแสนคุณไม่ไหว คุณก็มาซื้อตรงนี้เลยนะคะผมนะ เป็น Brave Guard Blue Hasty Guard Bomber Guard Booker Guard Belt Bag ผมขอแนะนำ Belt Bag ก่อนเลย Belt Bag กับ Hiking Boot นะครับถือว่าดีนะครับผมนะ คือเพิ่ม Movement Collection Player Move Speed Jump Power แล้วตก Movement Collection นะครับผมนะ ส่วน Belt Bag ขอแนะนำเหมือนกันนะครับผมนะ เพราะว่าจะช่วยความจุได้เยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรแถมเพิ่ม loot luck ด้วยนะครับ loot luck คืออะไร loot luck ก็คือเวลาที่เราไปฆ่าม็อบนะครับ มันจะมี chance ที่จะ drop มากขึ้น เช่น สมมุติว่าเราไปฆ่า ladybug ตัวหนึ่งมันมี chance ประมาณอะไรดีสักสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แล้วถ้าเรามี Belt Bag เราอาจจะเพิ่มเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับผมนะ ใครจะรู้ฮะ เออแล้วก็ propeller hat นะครับผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แต่ว่าก็สามารถซื้อได้นะคะผมนะไม่เป็นไรนะคะผมนะ แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะผมนะก็คือ Paper Planter เย้ใช่ครับ Paper Planter มันจะ grow ในหนึ่ง hour นะคะผมนะ แต่ว่ามันจะ grow ก็เพราะตอนที่เราอยู่ในเกมนะคะผมนะ แต่ว่าถ้าคนไม่เวลาไม่พอผมไม่แนะนำซื้อนะคะผมนะ เพราะว่าถ้าอยู่ในเกมเนี่ยมันจะ grow เท่านั้น แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะคะจะทำยังไงให้จอยเซิร์ฟเดียวกับ Paper Planter ได้ แต่ว่าเราจะ loot ประมาณ สองหมื่นห้าพัน honey เหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าซื้อเยอะเกินไปล่ะนะคะผมนะ แต่ว่าควรเอาพอดีพอดีนะครับ นอกจากนี้มี memory mat ด้วยนะครับผมนะ Royal Jelly จะมีอยู่ด้านบนหรือไม่ก็ด้านล่างนะครับผมนะ วัดอันเดียวไง โอ้ยเอาวันไหน เห็นไหม Royal Jelly จะอยู่ใกล้กันเสมอนะครับผมนะ ไม่ไม่ซ้ายก็ขวาไม่บนก็ล่างนะครับผมนะช่างมันเถอะครับ โอเคนะครับผมนะ เมื่อคุณซื้อได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ continue grind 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 ได้ over and over again นะครับผมนะ แล้วก็ถึงช่วงตัดสินใจอันแสนยากลำบากนะคะผมนะ ก็คือวัด เออเกม lag เฉยเห็นไหมมัน drop Royal Jelly ด้วยนะครับผมนะคุณก็ไกลมาเรื่อยๆนะครับคนจนมีคุณนะครับผมนะมีนะครับประมาณพอสมควรเลย ก็มันที่ shop นะครับผมนะ แล้วคุณก็ควรจะซื้อ bubble wart นะครับผมนะคุณซื้อ bubble wart ได้แล้วก็กลายไปเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ไปซื้อทั้งทั้ง red และ blue guard นะคะผมนะ แล้วก็ไปซื้อ bubble o hive นะ blue guard o hive นะคะผมนะเพิ่มคาร์บอนที่ converter rate converter rate ก็คือเวลาเราไปที่ hive นะคะผมนะ แล้วก็เวลาเปลี่ยนแปลงจาก pollen ไปเป็นน้ำผึ้งนะคะผมนะจะเพิ่มอัตราการ converter rate นะคะผมนะก็คือเพิ่มเป็นหนึ่งเท่าเป็นอันนี้ประมาณเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่านะคะผมนะให้โลกับ Cyan Achievement Polar Bear นะครับ Electric Red และ Blue Guard นะครับผมนะ ก็จะแบบก็ยังพอสมควรนะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้ามา combo กันนี่คือจะดีมาก ส่วน mid game player ส่วนใหญ่นะครับผมนะก็จะ continue grinding and grinding and grinding นะครับผมนะ แล้วก็อาจจะไปพบจ๊ะเอ๋กับ Cyan Bear ก็ได้นะครับผมนะ เพราะว่าหนึ่ง Cyan Bear มันให้ของดีเยอะนะครับผมนะ โอ้ใครโทรมาเนี่ย โอเคแป๊บหนึ่งนะปิดเสียงไฮนี่เฉยเลย โอเค quest นะครับผมนะ ใช่ครับ ส่วน Black Bear quest มีข้อเสียอย่างเดียวคือให้ quest เยอะมาก โอเค กี่ชั่วโมงแก spawn เนี่ยฮะ ผมมองไม่เห็นตัวเลขนะครับผมนะ เออมัน spawn ยังอะ ใช่เถอะเออ ใช่ครับ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ไม่ควรจะไม่ควรมาอย่างยิ่งสำหรับ beginner ถ้าคุณไม่มีผึ้งโหดพอ ไม่มีการโหดพอ ผมไม่แนะนำเลย มันจะทำให้คุณเสียน้ำผึ้งไปฟรีๆนะคะผมนะ อ้ออีกอย่างนะคะผมนะ Scissor นะคะบอกได้มีประโยชน์อย่างเดียวเลยล่ะ แต่ว่ามันก็ให้ pollen ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ต่อต่อฉับนะคะผมนะ แต่ได้แค่ one flower เท่านั้นนะครับ คือแค่อย่างเดียวด้านหน้าคุณอะเออ นอกจากนี้ยังมีหลายอย่างนะครับ เช่น Honey Storm นะครับผมนะ Salmon Honey ฮะอ่าอ่า นะคะผมนะแต่จะทำให้เครื่องคุณ lag ได้นะครับ ถ้าคุณเล่นในมือถือนี่คือแบบ lag L A G lag นะครับผมนะ อุ้ยเฮ้ยเออแอปพีฮิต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 ฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน น่าจะมี hostile mob อื่นๆนะครับผมนะเห็นไหมเราได้ Magic Bean มาแล้ว อาจจะฆ่าได้จากพวกอ p แพเฮดนะคะผมนะ หรือพวกอื่นๆก็ได้นะคะผมนะ ไม่รู้เนี่ย อ p แพเฮด spawn ตอน Honey Storm นอกจากนี้นะครับ คุณยังสามารถกลายอีเวนต์ Bee Mas ได้นะคะผมนะแต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะลงคลิปมันน่าจะแบบหายไปแล้วนะครับผมนะ แต่ตอนช่วงผมอัดเป็นอัดเป็นช่วง Bee Mas นะคะวันสุดท้ายพอดี นอกจากนี้นะครับ ตรงนี้ให้คุณระวังเลย อย่าพยายามอย่าตกนะครับ โดยเฉพาะผมเนี่ยมีนี่เต็มลังเลยนะครับผมนะ ว้าวว้าวว้า I hate this game ถ้าเราลืมไปนะครับผมนะถ้า pollen เราตายนะครับ เราก็จะโดน reset ทันที ต่อไป Event Shop นะครับผมนะ เมื่อคุณได้ Red Pot หรือ Blue Pot โอ Hive คุณจะเลือกได้เลยนะครับ เป็น Blue หรือ Red Hive นะครับผมนะ มา Open Shop ส่วนใหญ่นะครับคนก็จะ buy อันนี้ก่อนเลย มันไม่ใช่ Golden Egg นะครับผมนะ ใช่ Epic Legendary Omnistic นะครับผมนะ ต่อไปจะเป็น คนนะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเลือก Crimson หรือไม่ก็ Cobalt นะครับผมนะ ผมใช้ Cobalt นะครับผมนะส่วน Crimson ผมไม่ซื้อนะครับผมนะ เพราะว่าผมเป็น Blue Hive นะครับผมนะ Festive อันนี้ก็ Tabby นะครับผมนะ แต่ว่าผมก็ชอบ Tabby นะ เพราะมันเป็นแมว เพราะผมชอบแมวนะครับ ส่วน Photon Bee นี่คือก็ถือว่าดีนะครับผมสมควรเลย แต่อะไรควรซื้อก่อนซื้อหลายนะคะ ผมขอแนะนำ Photon Bee เลยคือมันทำเลยนะ honey ค่อนข้างเยอะแล้วก็ Golden Egg นะครับ แล้วก็สองตัวนี้ แล้วแต่คุณนะครับผมนะว่าจะซื้อสักสองตัวอะไรก็ได้นะครับผมนะ หรือว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ที่เกือบจะปิดคลิปได้แล้ว โอเค มา ตรงนี้ไปที่ spawn ของ Mondo Chick นะครับผมนะ ผมไม่แนะนำไม่แนะนำไม่แนะนำไม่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 เลย ก็คือยกเว้นแต่ว่าคุณจะมากันเป็นฝูงนะครับ มากับเพื่อนอย่างเงี้ย มาสู้กับ Mondo Chick คุณอาจจะได้ประมาณ หนึ่งล้าน honey ไปเลยก็ได้นะคะผมนะและ วงเล็บและก่อนนะผมก็พูดและนะคะผมนะ และอาจจะ spawn อะ legendary sprout ก็ได้นะคะผมนะ อาจจะนะ อาจจะไม่ใช่ทุกครั้งนะคะผมนะ เพราะว่าผมเคยฆ่าครั้งหนึ่งแล้วได้ legendary sprout บางครั้งนะครับ ก็มาพร้อมกับ Vicious Bee ก็มี คือตอนที่มันมากับ Vicious Bee นี่คือผมรำคาญสุดเลย คือหนึ่งมัน จะพูดว่าไงดีอะเออ ต่อไปนะคะผมนะ ผมขอแนะนำอะไรดีนี่แล้วครับผมนะ ช่วง mid ขีดกลาง mid ไปถึงท้ายเกมนะครับผมนะให้คุณซื้อ Hive Slot นะครับผมนะ เพื่อ hatch additional bee นะคะผมนะอาจจะ hatch พวกเอ่อ diamond egg นะครับ ถ้าคุณแบบว่าทำ quest ของ Black Bear หรือไม่ก็ Crunchy จากจากดีมา บีหรือของ B Bear ครับตลอดที่มันกำลังจะถูก delete ไปภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ อาจจะถูก delete แล้วก็ได้นะ ตอนนี้ผมลงคลิป อาจจะเป็นพรุ่งนี้ วันนี้ประมาณยี่สิบแปดครับสองครับหกห้านะครับ วันที่ยี่สิบแปดเดือนกุมภามี Creeper Mask นะครับผมขอแนะนำแล้วก็ Mondo Egg นะครับผมนะ ไม่อะแต่ Mondo Egg ค่อนข้างจะดีนะครับผมนะ ค่อนข้างดีเลยพอสมควรนะครับผมนะ ก็คือหนึ่งมันราคาถูก แต่ว่ามันแถมมันยังให้แพ capacity ค่อนข้างเยอะ converter rate กับ good luck คือเยอะมาก แต่ใช้ทรัพยากรอย่างเยอะเลย ประมาณร้อยกว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำ Beekeeper Mask หรือไม่ก็ Beekeeper Boot นะครับผมนะ จะดีที่สุด แล้วก็ซื้อ Hang Glider ไปด้วยนะครับผมนะ มันก็จะทำให้แบบคุณร่อนไปได้เร็วขึ้น แถมแบบว่าองศาในการร่อนนะครับ ก็ลดลงนะครับผมนะ และถ้าคุณนะคะผมนะสามารถทำอันนี้ได้นะคะผมนะก็จะมีแบบว่าให้เราทำหลายอย่างเลยนะคะผมนะตรงนี้ และอีกจุดหนึ่งที่อันตรายว้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดตกใจหมด werewolf เนี่ยอันตรายสุดแล้วถ้าคุณมาตรงนี้นะคะผมนะคุณต้องมีสิบห้า bee นะคะผมนะ ถ้าแบบวันนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะซีมองเพ่งได้เลยนะคะผมนะถ้าคุณลองเข้าไปในนี้คุณเห็น golden egg ตรงนั้นไหมคุณจะได้ hazel นะคะผมนะไม่งั้นแล้วก็ cave monster จะ spawn นะครับผมนะแล้วคุณก็จะแบบกลับออกมาไม่ได้นะคะผมนะก็คือคุณจะไปเกิดที่ฐานนั่นแหละ ส่วนอีก blue นะคะผมนะบอกว่าตรงพี่บอกว่าคุณบางคนบอกว่าพี่พี่ผมจะไปตรง blue อ่ะก็ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ตรงนี้เลยนะครับผมนะเป็น blue เป็นจุด spawn blue ที่ดีที่สุดในโลกและในดีที่สุดในเกมแล้วนะ อาจจะถ้าจะเป็นโพลีนรวมนะคะผมนะให้ไปที่Mountain Top นะคะผมนะเพราะว่าจะดีสุดแล้ว โอเค คราวนี้มาดูในแบชแบชด้วยนะแบชแบชจะร้านค้าแบชร้านค้าลูกตานะครับ ผมขอเรียกว่าร้านค้าตราแล้วกันนะครับ มันเอาจริงๆมันเรียกว่าแบชเกียวนะคะผมนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปเลยนะ ไม่ใช่แบบว่า รู้แต่ไม่คอมเมนต์นะ ให้คุณซื้อ Basic Sparker ก่อนเลยนะคะผมนะมันจะทำให้ flower เนี่ยครับมัน go faster นะคะผมนะให้มันตัวเร็วขึ้นนะคะผมนะ แล้วก็จะสามารถซื้อวางได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะคะผมนะส่วนระยะก็คือเจ็ด เจ็ดดอกไม้นะคะรอบตัวมันส่วนพลังนะคะก็คือเจ็ดดอกไม้ขึ้นนะคะผมนะ ส่วนการแบบว่าการพ่นน้ำแต่ละครั้งนะครับใช้เวลาห้าวินาทีส่วน set up ก็คือการวางแหละใช้เวลาทั้งหมดหกวินาที Silver Soakers นะคะจะราคาค่อนข้างแพงแต่ว่าจะได้ทั้งหมดสองอันนะคะผมนะแล้วก็จะได้นี่มากกว่าด้วยโอเคแป๊บนึง จะได้นี่มากกว่าด้วย set up ช้าลงส่วนอัตราการ spawn น้ำก็ดีขึ้นนะครับผมนะส่วน Golden Crusher ไม่ไม่ไม่ Diamond แต่ว่าถ้า Supreme Star Durator นี่คือ คุณ โอ พี คุณ Epic นะครับ rate คือหนึ่ง second แบบบึ้ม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  นะครับผมนะคือน่าจะดีมากต้องได้ Grandmaster นะครับ และตรงนี้นะครับผมนะทาดา Blender เมนู Blender Blender เบนดี้เมนูเย้ ใช่ครับผมกำลัง สักประมาณยี่สิบก็พอมั้ง เอาสักสิบแล้วกัน สิบ Speed up for one ticket เย่บวกสิบกำดอก แต่ว่าผมก็เสียของมาเยอะเลยนะครับผมนะเห็นไหม เย่ถ้าคุณได้ Ace Machine นะคะมันจะได้ฟรีไปเลย Star Jelly ตรงนี้นะคะผมนะ เมื่อได้ผมเสียของ หูอย่างเยอะ ตรงนี้นะครับผมนะจะเป็น mage ผมยังเข้าไปไม่ได้นะคะผมนะ ส่วนตรงนี้เป็นจุดที่ของ โอ พี ทั้งนั้นเลย แล้วจะเป็น Cobalt Guard นะครับผมนะราคาสองร้อยล้านใครมันจะมีกันปะสองร้อยล้าน ใช้ต้องหนึ่งร้อย Stinger เลยเหรอ คืออย่างแพง ส่วน Crimson แล้วนี่ค่ะคือ Honeycomb Belt นะครับผมนะ คือแพงมากอะดูดิ สี่สิบห้าล้านนะครับผมนะ แต่ว่าผมมีอุปกรณ์ไม่พอ ต่อไปครับเป็น Honey Max ต้องใช้ประมาณเก้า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 นะคะผมนะพัน piece หรือประมาณเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะคะผมนะ แล้วก็ Golden Egg อีก ก็ประมาณห้าร้อยโอ้มันไม่ใช่ไหมต้องประมาณประมาณสามร้อยเลยนะคะผมนะสามร้อยอะไรนะ สามร้อย ticket นะคะในการ buy ห้า Golden Egg นะคะใน ticket shop นะคะผมนะ โอเคนะคะผมนะ แต่ว่าถ้าคุณนะคะผมนะอยากจะไกลอย่างอื่นนะครับ เช่นไปฆ่า Stump Boss นะคะผมนะผมขอแนะนำให้ เอ เอฟ เค ไปยาวๆเลย ไปดูคลิปผมก็ได้นะครับ คลิปอื่นยังเหลือเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะครับผมนะ หรือมากมายมหาศาลนะคะผมนะที่คุณต้องดูให้ได้นะคะผมนะคลิปผมนะคะผมนะ ถ้ารวมๆกันแล้วอาจจะมากกว่าประมาณสี่สี่ห้าชั่วโมงเลยนะคะผมนะถ้าคุณมีผึ้งที่แบบ โอ พี เช่น Wicked B หรือไม่ก็ผึ้งที่เป็นอีเวนต์เยอะๆนะคะผมนะคุณก็อาจฆ่าได้ภายในกี่ชั่วโมงนี้ก็ได้ นะครับผมนะ ถ้าคุณมี สามสิบ bee คุณเข้าตรงนี้นะครับแต่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณอาจจะได้ diamond egg นะครับ ให้คุณลงไปข้างล่างตรงนั้นนะครับผมนะ ผมยังมีไม่ถึงนะครับผมนะก็เข้าไปไม่ได้ e z แต่ตรงนี้นะครับมี Ticket Dispenser Dispenser หน่วยสิบแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันสามสิบสามพันล้านเลยเหรอแพงเลยอะอันนี้หนึ่งร้อย ticket นะครับผมนะราคาเกือบแบบสี่สิบล้านเลยโอ้ยอย่างแพงเลยอะนะครับผมนะถ้าใครต้องการ ticket เร็วๆก็มาตรงนี้ได้นะครับผมนะ โอเคนะคะผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนผมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีคุณไว้ก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ